มันจึงไหลลิ้วไปทางสุดโต่งข้างหนึ่ง ทีนี้อีกทางหนึ่งตรงกันข้ามก็หมายความว่า เป็นผู้ ปิดกั้นกระแสอย่างชะงักงันทีเดียว ถึงกับทำลาย อวัยวะ อันเป็นที่รับ ความรู้สึกทางอารมณ์นั้นเสีย นี่ก็เรียกว่า เป็นการวิ่งสุดโต่งไปทางใดไปอีกข้างหนึ่งอีกทางหนึ่ง แม้จะตรงกันข้าม กับทางแรก แต่ก็มีผล เป็นความไม่ดับทุกข์เลยอย่างเดียวกัน รวมความแล้วมันเป็นความยึดมั่นถือมั่น อย่างบ้าบ้าบอบอ ด้วยกันทั้งนั้น อย่างแรกก็ยึดมั่นถือมั่น ในอัสสาทะของกาม อย่างหลังก็ตั้งข้อเกลียดชัง จงเกลียดจงชังอย่างหลับหูหลับตาต่ออัสสาทะของกาม เอาเสียทีเดียว จึงไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ให้ถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ซึ่งเรียกกันว่าดำเนินไป ด้วยสติปัญญาอย่างลืมหูลืมตา เต็มไปด้วยสัมมาทิฏฐิ เพราะเหตุฉะนั้นพระองค์จึงทรงประณามที่สุดทั้งสองอย่างนั้น ว่ามันเป็นเรื่องเหวี่ยงไปทาง ซ้ายหรือทางขวาอย่างสุดโต่งเท่านั้น ไม่ได้เดินไปตรงๆตามหนทางสายกลางเลย มันมัวแต่เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาสุดโต่งไปข้างนั้นทีข้างนี้ที วนเวียนซ้ำๆซากๆอยู่ในวัฏสงสาร แกว่งซ้ายทีแกว่งขวาทีเหมือนกับลูกตุ้มนาฬิกา สุดไปข้างหนึ่งแล้วก็แกว่งเลยไปอีกข้างหนึ่ง แกว่งไปแกว่งมาอยู่อย่างนี้ ตามความยึดมั่นถือมั่นสำคัญผิดหรือการเดาเอาเอง นึกเอาเอง แล้วมันจะเดินตรงๆไปยังที่สุด ข้างโน้นอย่างไรได้ เราควรจะทำความรู้สึก ที่เป็นอุปมา ว่า ฝั่งนอกโน้น เป็นนิพพาน ฝั่งในนี้เป็นวัฏสงสาร ตีรังเรียกว่าฝั่งใน คือฝั่งที่ ปุถุชนอาศัยอยู่ หรือฝั่งที่ คนมีกิเลสอาศัยอยู่ แล้ววิ่งเลาะไปเลาะมาอยู่ตามริมฝั่งนั่นเองข้ามฟากไปฝั่งโน้นไม่ได้ ฝั่งโน้นเรียกว่าปารังคือฝั่งนอก หมายความว่านอกอำนาจของกิเลส คือกิเลสตามไปไม่ถึง ความทุกข์ตามไปไม่ถึง มันจึงเป็นฝั่งนอกคือฝั่งโน้น นี่เป็นชื่อสมมติของพระนิพพาน คนที่ไม่รู้ความจริงของฝั่งนี้ และฝั่งโน้น ก็ย่อมหลงติดอยู่ที่ฝั่งนี้ เพราะเหตุที่ไม่รู้ว่ามีฝั่งโน้นบ้าง เพราะเหตุที่หลงไหล มัวเมาอยู่แต่ใน สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในฝั่งนี้บ้าง ฉะนั้นจึงออกไปสู่ฝั่งโน้นไม่ได้ คงอยู่ที่ฝั่งนี้ หรืออย่างดีที่สุดก็วิ่งเลาะอยู่ตามริมฝั่งข้างนี้ ไม่สามารถจะออกไปสู่ฝั่งโน้นได้ นี่ก็เพราะไม่มีการเดินก้าวหน้า ไปตามทางที่ถูกต้อง มัวแต่เวียงซ้ายเวียงขวา อยู่ในอำนาจความรักและความชัง ความชอบหรือความเกลียดที่เรียกว่าความยินดียินร้ายอยู่นั่นเอง ขอให้สังเกตดูเถิดว่าข้อปฏิบัติ ที่เป็นหลักสำคัญในพระพุทธศาสนานั้น ต้องการจะนำออกเสียซึ่งอภิชฌาและโทมนัส ในโลกทั้งปวงเท่านั้น อย่างในบทแห่งมหาสติปัฏฐานสูตรหรือบทบรรยายของสัมมาสติก็ตาม ล้วนแต่กล่าวว่าจะกำจัดเสียซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลกโดยกันทั้งนั้น อภิชฌาคือหลงรัก โทมนัสคือหลงเกลียด ความหลงรักในกามก็คือกามสุขันธิกานุโยค ความหลงเกลียดในอารมณ์เหล่านั้นก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยค เพราะฉะนั้น กามสุขันธิกานุโยคก็ดีอัตตกิลมัฏฐานุโยคก็ดี ที่แท้ก็คือตัวความยินดียินร้ายอย่างลึกซึ้งนั่นเอง หรือจัดเป็นอภิชฌาและโทมนัส ทั้งคู่นี่เอง ซึ่งข้อปฏิบัติทั้งหลายต้องการจะให้นำออกเสีย เมื่อยังมีอภิชฌาโทมนัสยินดียินร้ายหลงรักหลงเกลียด อยู่ในสิ่งต่างๆในโลกนี้ ก็เรียกว่ายังยึดมั่นถือมั่น อยู่ในโลกนี้ เพราะมีความยึดมั่นถือมั่นตัวเดียวเท่านั้น มันจึงทำให้หลงรักหรือหลงเกลียดได้ ความยึดมั่นถือมั่นนั่น มันเอียงไปทางไหนก็ได้ คือเอียงไปทางซ้ายก็ได้เอียงไปทางขวาก็ได้ หมายความว่าเอียงไปในทางรักก็เรียกว่ายึดมั่นถือมั่น เอียงไปในทางเกลียดก็เรียกว่ายึดมั่นถือมั่น แม้จะรูปร่างต่างกันแต่ก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นด้วยกัน เพราะฉะนั้น จึงเป็นการยึดมั่นถือมั่น ชนิดที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตรงตามบทที่ว่าสังกิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา คือเบญจขันธ์ที่ประกอบอยู่ด้วยอุปาทานเป็นตัวทุกข์ดังนี้ หลงอยู่ในกามสุขัลลิกานุโยคก็ดีหลงอยู่ในอัตตกิลมถานุโยคก็ดี ล้วนแต่ติดมั่นอยู่ในเบญจขันธ์ หรือเป็นเบญจขันธ์ที่ยังประกอบอยู่ในอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นในทางที่จะ ยินดี และในทางที่จะยินร้ายอยู่นั่นเอง แกว่งไปแกว่งมาซ้ายทีขวาทีอยู่นั่นเอง ไม่เดินไปตรงๆได้เลย ไม่ก้าวหน้าออกไปสู่ฝั่งนอกคือพระนิพพานได้เลย เพราะเหตุเช่นนี้เองพระพุทธเจ้าท่านจึงได้ทรงยกข้อนี้ขึ้นมากล่าวเป็นข้อแรก ว่า พวกแกอย่ามัวแต่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา สุดโต่งข้างโน้นทีข้างนี้ทีอยู่ดังนี้ นี่เป็นสำนวนที่พูดกันตรงๆบรรพชิตไม่ควรข้องแวะกับที่สุดโต่งสองอย่างนี้ เพราะมันจะเป็นการแกว่งไปแกว่งมาอยู่ที่ตรงนี้ ไม่เดินตรงแนวไปสู่พระนิพพานได้ แต่ทำไม สิ่งเหล่านี้จึงเป็นที่ตั้งแห่งความหลงอย่างที่ไม่น่าเชื่อ เพราะว่า ถ้าหากว่ามีความเข้าใจผิดต่อโลกแล้ว ย่อมมีความสำคัญผิดหลงติดอยู่ในสิ่งที่ไม่น่าจะติด ชนิดที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวไปเสียทั้งนั้น อย่างกามสุขัลลิกานุโยค ก็เป็นกงจักรชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็ยังเห็นเป็นดอกบัวกันอยู่ทั่วๆไป แม้อัตตกิลมถานุโยคการทรมานตนให้ลำบาก นี้ก็เป็นกงจักรชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็มีคนบางคนหรือบางพวกหลงเห็นเป็นดอกบัว อยู่ไม่มากก็น้อย นี่แสดงให้เห็นว่า แม้มันจะตรงกันข้ามถึงขนาดนั้น คนก็ยังเห็นว่าเห็นกงจักรเหล่านั้นเป็นดอกบัวอยู่ ด้วยกันทั้งสองประเภท พระองค์จึงทรงนำมาแสดงเสียทั้งสองประเภท อย่าได้ไปเห็นว่าเมื่อมันตรงกันข้ามแล้วจะต้องมีผิดข้างหนึ่งมีถูกข้างหนึ่งเสมอไป น่าจะผิดทั้งสองข้างก็ได้ทั้งที่ตรงกันข้าม คือเหวี่ยงไปทางซ้ายก็ผิดเหวี่ยงไปทางขวาก็ผิด เพราะว่าที่ถูกนั้นมันต้องเดินไปตรงๆคือเดินไปตามทางสายกลาง ตรงแนวไปยังพระนิพพานต่างหาก การที่ไปหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นของคู่ คู่ แล้วว่าถ้าอันหนึ่งผิดอันหนึ่งจะต้องถูกดังนี้ เป็นความผิดอย่างยิ่งได้ โดยทำนองเดียวกัน ฉะนั้นจะต้องจัดไว้ในฐานะเป็นของผิดทั้งคู่ แต่ที่เรียกว่าสุดโต่งนั่นก็หมายความว่ามันผิดอย่างสุดโต่ง คือว่ามันผิดถึงที่สุด ไม่มีอะไรจะผิด ยิ่งไปกว่านั้นอีกแล้ว แกว่งไปทางซ้ายสุดก็ผิดอย่างซ้ายสุด แกว่งไปทางขวาสุด ก็ผิดอย่างขวาสุด ต่อเมื่อเดินไปด้วย สติปัญญาสัมมาทิฏฐิตรงกลางเท่านั้นจึงจะเป็นเรื่องที่ไม่ผิด เราจะต้องระมัดระวังจะต้องจัดต้องทำให้การเป็นอยู่ของเราทุกๆวันนี้ ดำเนินไปแต่ในทางสายกลาง อย่าให้เวียงซ้ายเวียงขวาอยู่ดังนี้ ถ้าพูดอย่างต่ำๆง่ายๆอย่างธรรมดาสามัญ ก็ว่าอย่าไปบำรุงบำเรอมันมากเกินไป แต่แล้วก็อย่าไปทรมานมันจนถึงกับ เหือดแห้งทำอะไรไม่ได้ มันจะต้องประคับประคองให้ดี ในลักษณะที่มันจะเดินไปได้ เหมือนอย่างว่าเลี้ยงสัตว์เช่นเลี้ยงม้า ไว้ขี่ ถ้าไปทำให้มันอ้วน ถึงที่สุด มันก็วิ่งไม่ได้ มันก็จะต้องล้มลงนอนเหมือนกัน แต่ถ้าไปทำให้มันผอมถึงที่สุดมันก็วิ่งไม่ได้ มันลุกขึ้นไม่ไหว เพราะฉะนั้น จะต้องจัดต้องทำให้มันพอเหมาะพอดีที่มันอาจจะวิ่งได้และวิ่งเร็วที่สุด ชีวิตอัตภาพร่างกายนี้ประกอบอยู่ด้วยจิตวิญญาณนี้ จะต้องได้รับการบริหารให้ถูกต้อง คืออย่าให้ เอียง ซ้ายสุดหรือขวาสุดโดยทำนองที่กล่าวแล้ว แต่ให้มันอยู่ในสภาพที่พอเหมาะพอสม อย่าไปตามใจมัน แต่ก็อย่าไป กดขี่ข่มเหงมัน ฟังดูดีเถิดว่าหมายความว่าอย่างไร การตามใจมันนั่นหมายความว่า เอาตามที่กิเลสตัณหามันต้องการ ส่วนการกดขี่ข่มเหงมันนั่นหมายความว่า ทำให้มัน หมดกำลัง ถึงความเป็น สุพลภาพใช้การอะไรไม่ได้ คือนามรูปนี้เสื่อมสมรรถภาพจนใช้การอะไรไม่ได้ ส่วนการ กระทำที่พอเหมาะพอสมนั่นก็คือการควบคุม ไว้ในลักษณะที่ถูกต้อง ที่มันจะดำเนินไปได้ ในลักษณะที่มันจะเป็นบทเรียน อยู่ในตัวมันเอง มันจะเป็นแสงสว่าง อยู่ในตัวมันเอง ทำให้เรารู้ เข้าใจ เห็นแจ้งเห็นจริงในตัวเราเอง อย่างยิ่ง ยิ่งขึ้นไปตามลำดับตามลำดับ จนกระทั่งรู้ความจริงถึงที่สุด ว่าไอ้นี่ไม่ใช่ตัวเรา ไอ้นี่เป็นเพียง ธรรมชาติเป็นเพียงธาตุที่หมุนไปตามธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเรา ไม่มีอะไรที่จะต้องยึดถือไว้เป็นเราหรือเป็นของเรา ไม่มีอะไรที่ต้องยึดถือไว้ในฐานะเป็นของน่ารักหรือน่าเกลียด ไม่มีความรู้สึกที่เป็นความรักหรือความเกลียด หรือความเกลียด จึงไม่ต้องอยู่ ในฐานะที่จะเหวี่ยง ซ้ายทีขวาทีดังที่แล้วมา คือการไม่ประกอบตนอยู่ในกามสุขัลลิกานุโยค และทั้งไม่ประกอบตนอยู่ในอัตตกิลมัฏฐานุโยคนั่นเอง ทำให้เราเห็นได้ว่านี่เป็นเรื่องแรก เป็นข้อปฏิบัติ เรื่องแรก ขั้นแรก หรือชั้นแรกที่เราจะต้องตระเตรียม ให้ดำเนินไปอย่างถูกต้อง โดยการเว้นการกระทำชนิดที่ เป็นการสุดโต่งอย่างนี้เสีย ก็สิ้นไปเรื่องหนึ่ง ตอนหนึ่งคือสิ้นไปในตอนตระเตรียม หมายความว่าเราไม่หลงทาง ไปทางซ้ายหรือทางขวาอีกต่อไป เป็นอันแน่นอนว่าเราจะเดินไปข้างหน้า ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่สองคือเรื่องที่จะเดินไปข้างหน้านี้ก็จะต้องเดินไปอย่างไร พระพุทธเจ้าได้ตรัสต่อไปว่า เอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาดังนี้เป็นต้น มีใจความว่า ภิกษุทั้งหลาย มันมีทาง สายกลางอยู่ทางหนึ่งสายหนึ่ง ซึ่งไม่ไปข้องแวะกับที่สุดโต่งทั้งสองเหล่านั้น ทางนี้แหละ เป็นสิ่งที่ตถาคตได้ตรัสรู้ คือได้รู้พร้อมเฉพาะขึ้นมาเอง ไม่ได้เคยได้ยินได้ฟังมาจากใครที่ไหน ไม่ได้เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อนเลย เป็นการรู้แจ้ง ขึ้นด้วยปัญญาอันยิ่งของตถาคตดังนี้ อันนี้แหละที่เราเรียกกันในภายหลังว่าการตรัสรู้ของพระองค์ คือการตรัสรู้ในเรื่องทางที่จะเดินตรงๆ